สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชมามาศกองทอง
และดิฉันนางสาวสุวรรณา ใจจำนง รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกิติวัฒน์ยิ้มย่อง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดแผนการเตรียมความพร้อม รองรับการเปิดประเทศ และรองรับการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขตพื้นที่ภาคกลาง ผ่านระบบซูมมีตติ้ง
พร้อมทั้งได้เข้าร่วมสังเกตการณ์การฝึกอบรมหลักสูตร เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ระดับหัวหน้างานของบริษัท พี ซี โอ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ณ ชบารีสอร์ทสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว รวมถึงได้ลงพื้นที่ตรวจคุ้มครองแรงงาน สถานประกอบกิจการที่เปิดทำการในเวลากลางคืน ร่วมกับเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดสระแก้ว จำนวนสองแห่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ว
พร้อมทั้งได้มอบหมายให้นายศิวะพินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ นางสาวสิริพรแสนหาร เจ้าหน้าที่ธุรการ และนางสาวไพลินไขอ่อน เจ้าหน้าที่ประสานงานด้านภาษา ตรวจคุ้มครองแรงงานและตรวจความปลอดภัยในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการจำนวน สาม แห่ง ร่วมกับเจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดสระแก้ว ในพื้นที่อำเภอโคกสูง และได้มอบหมายให้นางสาวทัศนีทนสะน้อย นิติกรปฏิบัติการและนางสาวสาวิตรีสิงห์สิทธิ์ นักวิชาการแรงงาน ตรวจคุ้มครองแรงงานในสถานประกอบกิจการจำนวน สี่ แห่ง ในพื้นที่อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้ดำเนินการติดตามผลการดำเนินคดีอาญานายจ้างฐานฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพรบคุ้มครองแรงงาน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ สถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองหาด
โดยเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว ได้จัดกิจกรรม จปสระแก้ว บำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบหก ปี วันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ร่วมกับชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดสระแก้ว โดยมีนายณัฐชัยนำพูนสุขสันต์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิด ณ วัดห้วยโจด จังหวัดสระแก้ว
และได้ร่วมงานวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้แนวคิด สานพลังเครือข่าย จป.สู้กับวิกฤต เพิ่มคุณภาพชีวิตแรงงาน โดยมีนางสาวสาครสนธิเจริญ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สอง เป็นประธานในพิธีเปิด ณ ศูนย์ฝึกอบรม ปิยมณีเทรนนิ่งเซ็นเตอร์ จังหวัดระยอง พร้อมนี้ได้มอบหมายให้พนักงานตรวจความปลอดภัยเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาในหัวข้อกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับที่อับอากาศผ่านระบบออนไลน์
อีกทั้งได้มอบหมายให้นายศิวะพินาศภัย นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสระแก้ว ครั้งที่ ห้าสิบหก เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนภารกิจตามพรบโรคติดต่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในการประชุม
สสค.สระแก้ว คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สามารถติดตามข่าวสารจากเราได้ที่ เฟซบุ๊ก และ YouTube ช่องสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ